ไทยแลนด์
งง
สวัสดีครับสวีดัสไลฟ์ฟอร์หลอดไฟวันนี้เรา
ไทยแลนด์
ก็มาดูบอลระหว่างไทยกับเวียดนามรอบคัดเลือกไปบอลโลกปี 2020 นะครับ ซึ่งวันนี้ไทย มาด้วย ความยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้นะครับ
นี่มีแฮชแท็กมีแฮชแท็ก
คาดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับคาดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่า 2-0 ครับ
2-0 จับมือครับ
นี่คือสนามทรูแบงคอกหรือสนามมธรรมศาสตร์นะครับผม
ไปจ้า
สนามนี้นะครับสมาธิเขายอดเยี่ยมเลยนะธรร
ไม่ใช่แอะ
มศาสตร์ ลานจอดรถนะครับบอกเลยว่า VIP เท่านั้นหรือคนดังเท่านั้นที่มาจอดได้
โบทอย่าโม้โบท
ซึ่งเมืองทอง U12 นะครับก็ได้ชนะทีมเวียดนามไปแล้วนะครับ 2-0 ที่ประเทศจีนนะครับ Made in China ก็อันนั้นก็ทีมเมืองทองไง
แหม อันนี้มัน ทีมชาติ
U12 ได้ข่าวว่าคุณกิติพัฒน์บุญด้วงเขาได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับเขาชนะบาร์เซโลนา 1-0 นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแต่เสียดายแพ้ไนจีเรียไม่เป็นไรครับถ้าโบ๊ทไปคัดเดี๋ยวก็ชนะเอง
โม้ว่ะ
คลิปนี้โม้บ่อยหน่อยนะเพราะพ่อสอนไว้แฮ่ อยากเป็นเด็กเก็บบอลให้ทีมชาติจัง
ต้องไปสมัครที่ไหน
ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้คือโบ๊ทไปเมืองทองมาแล้ว ได้180นะครับเก็บบอลโตโยต้านะ เก็บระหว่างแบงคอกเจอเมืองทองมดเก็บบอล
เต้นปะ
ไม่ได้มาดูประมาณ11 ปี
เวอร์เวอร์เวอร์
อายาเล่น 7 ปีไม่ได้ดู7
ทั้งชีวิตเลยเหรอ
ปีนะครับ
บ้าไม่ใช่ล่าสุดเราก็ดูอยู่
ไม่มีที่นั่งเราต้องยืนนะ เรามาไม่ทันเพราะตากล้องรถติดตากล้องน้ำมันหมด
เบสอยากไปเต้นตรงกองเชียร์มากทุกคน สนุกมาก อยากไปเต้นตรงกองเชียร์แต่ไม่มีที่ว่างเลยอ่ะไม่งั้นจะลงไปเต้นแล้วอ่ะ ตอนนี้เราไม่มีที่นั่งเลยนะคะเพราะว่าเรามาช้าเรามาตอน1 ทุ่มเป๊ะตอนที่เขาเตะเราก็เลยไม่ทันที่นั่งเลยต้องยืนเอา
พี่ชอบบอลไทยแลนด์ เอาร้องได้เฉย
เนี่ยดูช้างศึกแล้วเนี่ยไอเด็ก
โอเล พี่ชอบบอลไทยแลนด์ พี่ชอบบอลไทยแลนด์
ตอนนี้หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาโซนที่มีที่นั่งดีกว่า เพราะว่าครึ่งแรกเรายืนตลอดเลย แล้วก็นั่งตรงบันไดนิดนึง เดี๋ยวเราไปหา
ไม่แล้วพ่อล่ะตอนเนี้ย
เราต้องหาที่นั่งกันก่อนนะคะ พี่เบิร์ด
ถ่ายรูปไหมครับ
อะไร
ถ่ายรูป ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ไหวหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โหมาพอถึงไทย
เอ้ยพี่ฟัง วันนี้ต้องฟังนี้ แต่ว่านิดนึง
พี่เล็กนั่งตรงไหน
อยู่ตรงนี้อ่ะตรงนี้
เหมือนกันทำไมไม่เจอกัน
แต่เนี่ยยืนเชียร์เลยคนเยอะ
ยืนเชียร์อยากเบสอยากยืนเต้นบ้างอ่ะ
เอาเหรอไป
ข้างหลังพาไปหน่อย
ได้ พี่เข้าไปตรงนี้เดี๋ยวไปเต้นด้วยกัน
โอเคค่ะวันนี้เรามีไกด์
โอเค คุณแม่ตามสบายฮะสวัสดี
ทุกคนคะเราต้องขอบคุณพี่แตงโมนะคะพี่แตงโม
คน คะ โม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  โมโมโม
ลูกชายของลุงตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะคะเมื่อกี้เดินผ่านแล้วเมื่อกี้ลืมกดถ่ายเพราะว่ามัวแต่คุยกันแล้วพี่ก็เลยบอกพี่แตงโมว่าพี่แตงโมเบสยืนตลอดทั้งครึ่งแรกเลยพี่แตงโมก็เลยให้บัตรมาค่ะ
ตุกตุกตุก แรก
เย้เราจะได้ไป VIP แล้วขอบคุณพี่แตงโมนะคะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าพี่แตงโมมาให้ถ้าพี่แตงโมดูคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
เขาไม่ดูหรอก เรายังไม่ดังพอเราต้องดังแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเขาถึงจะดู
เดี๋ยวแท็กไปหาพี่แตงโมขอบคุณนะคะพี่แตงโม ทำไมนะโบ๊ท
เราก็มาย้ายที่นั่นนะครับเขาเรียกว่าก้าวนะครับนี่ก้าว
ไม่ใช่เกรซ
ถามว่า
ตอนที่โบ๊ทแข่งกับเวียดนามโบ๊ทก็ยิงกบไม่ได้ไหมอ่ะ มันเล่นแรงนะ
เวียดนามเล่นแรงกังฟูกระโดดถีบสามชาติรู้จัก แต่ด้วยไหวพริบของโบ๊ทนะครับโบ๊ทก็ยิงได้เลย ต้องให้โบ๊ทไปลงโบ๊ทลงอ่ะยิงได้เลย
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรมันขาดปีกขวาด้วยโบ๊ทเล่นได้หมดเนี่ยกองหน้าปีกซ้ายกองหน้าเป้าเนี่ยมันเล่นได้หมดโบ๊ท ไปชนะเลย
หน้าต่ำก็ยิงได้อะเล่นได้นะ
โอ้ยกลางนี่ยิ่งดีเลยจ่ายบอลแต่เล่น
เป็นอะไรชมตัวเองเป็นอะไร ไม่มีใครชมแล้วต้องนั่งชมตัวเอง
เอามันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมโบ๊ท
เขาเรียกว่าเอกลักษณ์
ขี้โม้
เมื่อกี้ เขา โวยวายกันและกันนะครับ
แล้วมันเกิดอะไรเบสดูไม่ทัน
เบสดูทันแต่เบสแกล้งถามเพราะว่าโบ๊ทพูดไปท่านผู้ชมก็จะได้รู้
โอเคงั้นบอก
บอกไม่ได้ ก็คืออยู่ดีๆคนที่ทำพี่เจล้มเขาก็นอนลงไป แล้วเขาก็โวยกันเลย ถ้าอยากดูนะครับต้องไปดูที่ ค้นหาว่าไทยกับเวียดนาม มันจะมีให้ดูเลยว่าเกิดอะไรบ้าง มันต้องให้รุ่นเมืองทองไปหมดเลยอ่ะ ลงอ่ะรุ่นเมืองทอง
อ๋อ โม
Ladies and gentlemen, the final score is Thailand 0.
ขอบคุณครับ ครับ
อะไร
ใช่เปล่าใช่พี่โบ๊ทเปล่าโบ๊ทเปล่าพี่โบ๊ทใช่เปล่า โบ๊ทจะถอนเลย โบ๊ทจะถอนเนี่ย โบ๊ทกับพี่เบสไงที่หนูดู YouTube ไง ไปหาพี่เจ
ยูสวัสดีครับ
ห็นปะ ว่าเขาเห็นโบ๊ทปะ
จำหัวได้ไหม
เฮ้ยเขาไม่ไหวโบ๊ทด้วย
ใช่อ่ะเขาจำหัวได้ พี่ปอง
นะคะ
แม่พี่อุ้มนะ
แม่พี่อุ้มสวัสดีค่ะ
จ้า
พี่อุ้มเขา
โอ้เขาชอบพี่อุ้มมากเลยค่ะคุณแม่วิดีโอค่ะ
ลูกสาวสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สบายดีนะครับสบายดีครับสบายดี พี่ว่าเป็นทีมบุรีรัมย์
แม่พี่อุ้มโบ๊ท
ใช่ใช่
ครับครั้งแรกเลย
ทำไมไม่เล่นนะลูก
ไปค่ายบุรีรัมย์ตามพี่อุ้มพอพี่อุ้มย้ายมาเมืองทองมันมาค่ายเมืองทองอีก
ต้องกินอาหารเยอะๆหน่อยเนี่ยนักฟุตบอล อุ้มตัวเล็กกว่านี้อีกร้องทุกวัน
ตัวเล็กกว่านี้เหรอคะ
ไป8 ขวบอ่ะ แม่ก็ต้องไปทุกเย็น
12 ขวบแล้วนะตัวเท่านี้เลย
อุ้ม8 ขวบตัวนิดเดียวเหมือนกัน
โอ้ยอย่างนี้เรา
ร้องไห้หาแม่ทุกวัน
ก็มีความหวังว่ามันจะโต
ไปถึงนี่นั่งตักไว้เลย
เดินไป